จากคน ที่ไม่เคยคิดแค่ อะไร จากคน ที่ไม่เคยรู้สึกจะห่วงจะนึกถึงใคร ใครกลายเป็นเฝ้าคิดถึง ห่วงใย อยาก จะดูแลชิดใกล้อยู่ทุกทุกลมหายใจฉันเปลี่ยนไปแล้วไม่เป็นเหมือนเคย ตั้งแต่พบเธอ ฉันเองก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเปลี่ยนไปแล้ว อ่อนไหว ไม่เหมือนเคย แค่เพียงให้ฉันได้ใกล้กับเธอ ต้องแลกกับสิ่งใด ฉันยอม เธอจะเหงาเธอจะหนาวเธอจะเศร้า เธอจะซึมไหม หมดทั้งหัวใจฉันเต็มไปด้วยคำถาม เปลี่ยนไปแล้ว ไม่เป็นเหมือนเคย ตั้งแต่พบเธอ ฉันเองก็เพิ่งจะรู้ตัว ว่าเปลี่ยนไปแล้ว อ่อนไหว ไม่เหมือนเคยแค่เพียงให้ฉันได้ใกล้กับเธอ ต้องแลกกับสิ่งใด ฉัน ยอม ว่าเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่พบเธอ เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมไว้ตอนนี้ เปลี่ยนไปตั้งแต่เห็นหน้าทุกคนมาให้กำลังใจวันนี้นะครับ เปลี่ยนจากรักอยู่แล้วรักมากขึ้นไปอีก โอ้โหแทบจะอ้วกกันเลย ก็ยังคงอยู่กับไบรท์นะครับผมกับความเสียวๆอย่างนี้ไปตลอดนะฮะ รับได้ไหม ถ้าวันไหนไม่เสียวขึ้นมาแล้วน่าดูอ่า โอเค ครับผมก็ อยากจะฝากไว้อีกทีนะฮะ เตรียมบัตรเครดิตไว้นะ เข้าใจไหม ไม่อยากจะพูดมากแล้ววันนี้เสียงมันหมดแล้วนะ อืม